ห้ามเรือล่วงล้ำเข้าไปในเขตปลอดภัย รอบแท่นผลิตปิโตรเลียม ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคหนึ่ง ขอความร่วมมือเจ้าของเรือมิให้นำเรือเข้าไปในเขตปลอดภัย ห้าร้อย เมตร รอบแท่นผลิตปิโตรเลียมในทะเลอ่าวไทย เพื่อเป็นการป้องกันเหตุที่ก่อให้เกิดอันตราย และความเสียหายต่อผู้ที่เข้าในเขตปลอดภัย รวมทั้งอาจมีผลกระทบต่อการผลิตปิโตรเลียม และพนักงานซึ่งปฏิบัติงานบนแท่นผลิต พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับสถานที่ผลิตปิโตรเลียมในทะเลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เขตปลอดภัยหมายความว่า เขตรอบสถานที่ผลิตปิโตรเลียมในเขตทะเล ตามกฎหมายระหว่างประเทศมาตรา เก้า การเดินเรือในเขตปลอดภัย ต้องได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ หรือผู้ซึ่งอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติมอบหมาย เว้นแต่มีความจำเป็น เพราะเหตุสุดวิสัย หรือประสบภยันตรายร้ายแรง ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรา เก้า วรรคหนึ่ง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ พระราชบัญญัติการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หมวด สอง มาตรา สิบเก้า วรรคหนึ่ง ศรชล มีหน้าที่และอำนาจ วางแผน อำนวยการ ประสานงาน สั่งการ และสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ ที่เกี่ยวข้องในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ศรชลภาคหนึ่ง ขอความร่วมมือเจ้าของเรือ กลุ่มผู้ประกอบการประมง รวมถึงกลุ่มผู้ประกอบการต่างๆ ที่จัดกิจกรรมเกี่ยวข้องในทะเล มิให้นำเรือเข้าไปในเขตปลอดภัย รอบสถานที่ผลิตปิโตรเลียมในทะเล ระยะ ห้าร้อย เมตร ซึ่งมีความผิดตามกฎหมาย เนื่องจากในบริเวณดังกล่าว อาจมีไอระเหยของปิโตรเลียม หากเกิดประกายไฟจากเรือที่เข้าไปในเขต จะทำให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ไม่สามารถผลิตปิโตรเลียมได้ จะยังส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ของชาติทางทะเลในภาพรวมอีกด้วย เหตุด่วนเหตุร้ายในทะเลแจ้งสายด่วนศรชล หนึ่งสี่หกห้า